ใยไหมต้องซื้อสีอะไรคะ
สีเขียวซื้อแล้วอันแรกเราซื้อสิบอย่างให้พี่บัว
ซื้อคนละห้าอย่าง
ให้นี้ดีกว่าซอสเผ็ดพี่บีน่า
ได้มาหนึ่งน้ำนะคะ น้ำวิตามินซีใหม่สุขภาพแข็งแรงแน่นอน
นี่หมายซองเย็น 무궁화 꽃이 피었습니다. 유 무궁화 꽃이 피었습니다. ผู้เล่นหนึ่งเก้าเก้าถูกกำจัด
โอ้ยคันหัวนิดหน่อยเองไงใยไหม
ไม่ได้ไงขยับเท่ากับตายขยับก็ต้องเจอกระจัด
โอเคโอเคงั้นเล่นเสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันไหมพี่บัวหิวแล้วอ่ะ
อืมก็ได้แต่เราไปเล่นกินตาตามสีกันไหม
โอเคโอเคดีเลย
ใช่ดีเลย
หนูกินขอสีเหลือง
ได้เลยงั้นพี่บัวขอกินของสีเขียว
ส่วนพี่หน้าสีแดงกัน
แต่เราห้ามซื้อของตัวเองนะเราจะต้องซื้อของให้เพื่อน
งั้นเอางี้นะ ใยไหมซื้อให้พี่บัวพี่บัวซื้อให้พี่หน้าพี่หน้าซื้อให้ใยไหมงั้นเดี๋ยวเราไปซื้อของที่เซเว่นกันเลย
Let's go โอเคแล้วก็มาถึงกันแล้วนะคะทุกคนเย้
เย้
คนที่จะไปซื้อคนแรกก็คือหนูเอง
อ่ะไปเลยไหม
ไปเลย
ใยไหมต้องซื้อสีอะไรคะ
สีเขียวซื้อแล้วอันแรกเราซื้อสิบอย่างให้พี่บัว
ซื้อคนละห้าอย่าง
พ่อพ่อค่ะจะต้องเป็นคนเสี่ยงเราจะแกล้งพี่บัวกันเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
กล้วย
กล้วยเหรอกล้วยนี้เอาไปดีกว่าเผื่อจะแกล้งพี่บัวได้
สาม
ที่สามคือสาหร่ายไม่หนูดีอะไรนี่ปะ
มันเป็นสีแดงอะหอมเป็นสีแดง
พอเป็นสีแดงแต่ภาพมันเป็นสีเขียว
อ่ะก็ได้
ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้นะคะ
ได้กี่อย่างแล้ว
เคนะคะสี่อย่าอีกหนึ่งอย่าง นี่กาแฟนะคะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็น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 ไปเลยดีกว่า ต่อไปก็เป็นพี่บัวซื้อของให้ใครสวาริน่า
ให้ให้พี่หน้าเอง
พี่นาเอง
ให้สวาริน่า
พี่ด้าเตรียมตัวไว้เลยนะ
พออร่อยอร่อยนะ
ไปกันเลยค่ะ มันใกล้กับช่วงปีใหม่พอดีก็เลยเอาหน้าคริสต์มาสดีกว่า ซื้ออันนี้ให้ซุปไก่สกัดสูตรหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไอโซน ปลากระป๋องให้ค่ะ ให้นี้ดีกว่าซอสเผ็ดพี่บีน่า อย่างสุดท้ายนะคะ
ผักกาดดองเค็ม
ไปไปกินกันเลย
ได้เวลาแล้วค่ะทุกคน โอเคตาต่อไปก็เป็นตา
โอเคเลยค่ะพี่ดอก
พี่หน้า โอเคงั้นเดี๋ยวพี่หน้าออกไปซื้อก่อนเลยแล้วกันมาค่ะเราต้องซื้อให้ยายใหม่นะคะ ชึบ นี่สีเหลืองสีเหลือง น้ำนะคะเราเลือกน้ำกันดีกว่า อันนี้ ได้มาหนึ่งน้ำนะคะน้ำวิตามินซีใหม่สุขภาพแข็งแรงแน่นอน นี่ ฟรุตตี้นะคะฟรุตตี้ได้แล้วหนึ่ง ชื่อ อันนี้อีกหนึ่งค่ะฟังนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าอะไรดี อุ้ย อันนี้ละกันโดรายากิน่ารักเหมาะกับยายใหม่ได้แล้วนะไปจากกันเลย ได้มาแล้วเรียบร้อย
มาแล้วก็ซื้อครบหมดแล้ว
ใช่
แล้วก็กลับบ้านเลยเลยไหม
กลับบ้านกันเลย
กลับกันเลยนี่นะคะแล้วก็กลับมาที่กันสตูอีกแล้วนะคะ
เราก็จะมาเปิดกล่องกันเลยซึ่งกล่องพวกนี้อ่ะคือสิ่งที่พวกเราซื้อให้กันและกัน
ได้ ใช่แต่เราก็จะต้องกินตามสีจริงๆของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยใครใหม่ไม่มีเหรอ
อะไรอ่ะ
พี่ใหม่ไม่มี
นี่นะคะหนูได้ขนมเลสีเหลืองเหลืองเหลือง
พี่นาได้ปลา
ส่วนพี่หน้าได้ปลากระป๋องนะคะ
ปลากระป๋องรูซ่า
ปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องกระป๋อง
ของพี่บัวนะ ก็ได้ขนมปังกรอบกระเทียมค่ะทุกคน
ไอเดี๋ยวเรากินกันเลย
อร่อยไหมไหม
อร่อยมาก
แล้วของพี่นาล่ะ
เห็นไหม พี่หน้าพี่หน้าพี่หน้ากินกันเลยนะคะ
มาตาบัวบ้าง อืม อร่อยค่ะ
เรากินกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปชิ้นต่อไปกันเลย
เย้
อันต่อไปเลยก็พร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม ว้ายอะไรเนี่ย
ขนม
น่ารักไหม
ขนม อร่อย
ของพี่นาเป็นเอ่มผักกาดดองอ่ะ
<laughs> ส่วนของพี่บัวนะคะก็เป็น
สาหร่าย
สาหร่ายมาของบัว
หนูซื้อฝาก
easy
บัวขอกินคนแรกก่อน
ได้
อ้าว
เอ้ยเกือบจะอ้าปากกินแล้วเมื่อกี้ โอเคไหมลองกินเลย
โอเค
อร่อยไหมเป็นยังไงอร่อยไหมเป็นยังไง
อร่อยไหม
หนูไม่ชอบกินนี้ตลอดเวลา
มาของพี่หน้าผักกาดดองหนึ่งสองสาม
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อ๋อ
กินมาสิ
หนูรู้เลยว่าพี่บัวแก้สมเลย
ในนี้ไม่มีคำว่ามิตรแท้ศัตรูถาวรค่ะมาอันต่อไปกันดีกว่าไหม
ได้
มาชิ้นที่สามแล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ
สิบ
ทุกคนอันนี้มันอันนี้มันเหมือนคล้ายๆกับอันที่พี่พายอ่ะเออกินอาหารแต่แต่ยังไม่ได้ล้างแล้วแล้วพี่พายอ่ะเจ็บคอแล้วมันมีอันเนี้ยออกมาจากปากพี่พายไม่ใช่นะคะอันนี้มันคือเยลลี่นะคะ
ใช่แต่อันนี้มันคือเยลลี่นะคะ
อุ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้ได้นะ
มัวนะเป็นสร้อยคอมือทน
เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ย ทุกคนดูอยากกิน
กินสีเหลืองเลยเพราะมันเข้ากับสีไหม
ต้องกินให้หมดเส้นนั้นนะคะทุกคนดีไหมเริ่ม
เฮ้ยทำไมมีหลายสีแบ่งกันไหมพร้อมๆกันเลย
อันนี้ โอเค
นี่เขียวเหรอ
เขียว
เขียนทุกคนกินได้เลยแต่ไม่จับเวลาของสีเหลืองเดี๋ยวเอาเข้าปากก่อน
หน้าสีแดง ไม่เข้าอ่ะไอ้ไอ้
เสร็จแล้ว
เปรี้ยว เปรี้ยว
ของพี่หน้าก็คือ โคชูจังนั่นก็คือซอส
อะไรนะ
เกาหลีโคชูจัง
โคชูจัง
เอออะไรเนี่ยถามพี่นาเป็นคนซื้อเองใช่เหรอ
ซื้อมาสุ่มๆ
อ่ะพี่นาลองชิมดูแล้วกันนะเอาแล้วนะหนึ่งสอง
ไม่หรอ
อืม
เผ็ดหรือเค็มรสชาติเป็นไงบอกหมอสิ
มันขึ้นจมูก
วาซาบิ
ไม่ใช่วาซาบิมันได้มันไม่ได้มีมาความรู้สึกว่ามันเหมือนวาซาบิแต่มันแบบมันฉุนอะมาพี่นาตักให้พี่นาตักให้มาว่า
พี่หน้าไม่ดีนะไม่ดีนะ
ลองดูลองดู
ก็ได้ไม่จะชิมแค่จมูกเดียว
แต่ว่ากินได้ทุกอย่างไง
กินได้กินได้แต่แบบ
กลิ่นมันแรงไหม
กำลัง
เอ้ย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 จะแม่ชิมไหม
มันไม่
เอ้ยมา
มันไม่ได้ขึ้นจมูกนะแต่มัน ฉุนเต็มปาก
ใช่มันฉุนฉุนไหมไหม
ไม่ไม่ไม่
นิดเดียวนิดเดียว
ลองดูลองดูนิดเดียวติดเดียวติดเดียวหนึ่งสองสาม
อร่อย
ไอ้หนอ ทำไมง่ายจัง
แค่นิดนึง
มาชิ้นของบัวเลยค่ะทุกคน
ก็คือกล้วย
กล้วยตากนะคะ
เฮ้ยทุกคนต้องกินด้วยเหรอ
ใช่ หนึ่งสองสาม
อ้าว
เหมือนทุเรียนกวนอะ
มันทุเรียนกวน
ที่หนูกินเมื่อวาน
แต่ว่ารสชาติโอเคพี่นารับได้พี่นาเป็นไงคะ
เอาอีกค่ะ
ซื้อมาให้พี่บัวก็ต้องกินเองสิคะ
เป็นยังไง
ขึ้นจมูกขึ้นจมูกอะ
มาเราก็ไปชิ้นต่อไปกันดีกว่าค่ะมากล่องต่อไปเลยนะคะหนึ่งสองสาม
กินนี้แล้วนึกถึงตอนเด็กๆเลย
จ้าคนโต
ของ
จ้าเด็กผู้ใหญ่
เด็ก
นี่ของพี่นามาม่าเผ็ดเกาหลีแน่นอน
ของบัวนี่คืออะไรโยเกิร์ตว่านหางจระเข้
วิทุกคน
ตอนแรกๆนึก
ใช่
คุณโอเคครับ
ว่าว่านหางจระเข้อะสุดๆบัวมาชิมก่อนเลยค่ะใช่ใช่ค่ะนี่ไงมันจะเป็นวุ้นๆมันไม่เห็นเราต้องใช้จุลินทรีย์เอ๊ะต้องใช้อะไรวะกล้องจุลทรรศน์
คุณเป็นลูกครับ
ต้องใช้จุลินทรีย์
ต้องใช้จุลินทรีย์
เป็นไง
อร่อยค่ะ
โอเคตายใหม่มาพี่นาเก็บให้
โอเคนี่อมยิ้มนะคะนี่
ชิมเลย
เอา
<laughs>
รสอะไรเอ่ยรสอะไร
รสอะไรอ่ะ
รสสับปะรดนะคะ
รสกล้วยรสกล้วยเหรอ
ผิดค่ะสับปะรด อร่อยไหมไหม
มาเล่น
อร่อยไม่ใช่กินดู
ไม่เป็นไรมาต่อไปของพี่หน้าเรามากินด้วยกัน
โทจี้อย่าหนูเอาเอง
อีกสองเส้นขออีกสองเส้น
เยอะไหม
โอเคนี่ไงสอง
อีกหนึ่งเส้นอีกหนึ่งเส้นกินพร้อมกันเลยค่ะทุกคนซ้ำ
เฮ้ยซะ เฮ้ย
พี่นากินไปแล้ว
อ่ะของบัวบ้าง โอ้ย
บัวไม่มีความรู้สึกเพราะบัวชอบกินเผ็ด
บัวชอบเดี๋ยวก็เผ็ดตอนหลังใช่บัว
อันนั้นเป็นไงวะ
ชิ้นต่อไปนะคะจะเป็นเครื่องดื่มค่ะพวกเราเผ็ดกันมากเลย
ใช่พี่นาขอน้ำตอนเนี้ยขอน้ำ
มา หนึ่งสองสาม ของบัวได้กาแฟ
ขอลองเปิดของสปริน่าได้ไหม
คอมพิวหน้าคอมพิวหน้าได้
เดี๋ยว
สกอตนะคะ
น้องคนได้วิตามินซีแล้วมันโจลิน่าหัวหนูขนาดนี้เลยเหรอถึงจะเอาวิตามินซีเลมอน
ใช่ จะได้ร่างกายจะได้แข็งแรงวิตามินซี
เด็กๆต้องการวิตามินซี
ช่วยภูมิคุ้มกัน
กินทิปหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ไปกินอีก
เฮ้ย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  เฮ้ย
นี่นี่อร่อยไหม
จริงดิอืม
อร่อยไหม
อร่อยไอ้ก็มาเป็นเลมอนไงเลมอนเลมอนอย่างนี้อยู่ชอบ
นี่คือ กินหอม
เขาว่าต้องกินแบบกรึบหนึ่งเลยฮะมันจะได้แบบว่ามันจะได้
ไอ้ก็ทอง
หนึ่งสองสาม
ไอ้นี่นี่นี่
ของบัวนะคะเป็นกาแฟค่ะ
มาลองลองดู
คืนนี้ไม่ต้องนอนนะบัว
ลองดูอันนี้จริงๆนะบัวไม่เคยกินกาแฟเลย มันหวานแต่ขม
เฮ้ยจริงเหรอย้อนแย้งมากมันว่าแต่คง
ไม่มันหวานนะใครคนกินกาแฟจะเข้าใจ
อ่ะลองคนนี้คนดูหน้าดูไม่มีขมเอ้ยไม่หวาน
เขาอร่อยสุด
อืม
สำหรับมันก็คือกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะอยากให้ทำคลิปอะไรบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เร็วมาก
ลองดูลองดู
หมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มาเอามาเอามา
กินเองเลย
หนึ่งสองสาม ทำไมอ่ะ ยังไม่หมดเลย
ทำไมอ่ะไอ้ไหม
ไม่ลอยกินเก้าอี้
อ่ะมันจะอร่อยไหม
อ่ะลองอี ก